ใช่ครับผม Airdrop ลูกแรกใครจะได้กันไปนะครับผมเนื่องจากว่า
อืม
Airdrop ถูกตั้งอยู่ตรงกลางระหว่างธง A ของทั้ง สอง ทีมนะครับผมการทำงานของมือปืนนะครับมือปืนของคุณจะลั่นไหมมาวัดกันที่ตรงนี้แหละครับเพราะว่าใน
ครับ อืม
timing ที่มืองัด Airdrop ของแต่ละทีมเนี่ยจะวิ่งกันไปที่ Airdrop นะครับผมปืนต้องสกัดตัดไว้ให้ได้นะครับผมไม่งั้นเนี่ยเขาจะถึง Airdrop ก่อนแล้วจะทำให้มีโอกาสเนี่ยเสียถึงอ่าเสียทรัพยากรในส่วนนี้ไปได้เลยแหละครับแล้วจะมีผลต่อไปถึงรูปแบบของเกม fight ด้วยฮะ
ต้องครับแล้วตอนนี้ครับ fight แรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับไลลักเข้ามาน่าจะช้ากว่าเลยครับเพราะตรงนี้ก็วาเลนจากลักกี้ครับนั่งลงไปบรรจงค่อยๆไขกล่องก่อนเลยครับแล้วบางรอนครับคอยยิงโซนให้เพื่อนอยู่แบบนี้กำลังแย่งกันขายอยู่แต่สุดท้ายครับเป็นลักกี้วาเลนครับได้กล่องไปก่อนเลยแล้ว
อื้อฮือ เอาอะเลน
kill แรกมาเป็นที่เรียบร้อยฟิลลอยกับทางฝั่งชิปเปอร์มา kill แรกครับอะไรลักได้ไปเหมือนกันแต่มะนาวครับเพจทางฝั่งฮารุกลับมาแล้วไลลักขึ้นมาสอง kill แบบนี้ fight แรกตรงนี้ลักกี้โอ้ยแต่เสียพอๆกันเลยเพราะไปเก็บเพื่อนมาอีกหนึ่งครับเมื่อสักครู่นี้
อื้อฮือไล่ปิดกันไปกันมาตรงนี้ครับแล้วชุบได้ก็ชุบไปก่อนแล้วคริสโตเฟอร์ครับไปเก็บบอลเลนมาให้เหมือนกันหยงจนเชจนตายแล้วไซครับแอนิเมชันทางคอนเน่ไปตอนนี้ล้มไปถึงสามคนด้วยกันเหมือนกันแล้วตรงนี้ทางเซฟาพยายามฟาดอยู่ยังแข็งไว้อยู่ชาลีแต่กลายเป็นว่าไปบูทโดนทางทางปีมแหละครับตรงนี้ฮะล้มกันไปล้มกันมาแต่ยังชุบกันขึ้นมาได้แหละครับแล้วไซไปเก็บชาลีเหมือนกันตอนนี้เหมือนกับว่ารูปเกมในตอนนี้เนี่ยจะกระจายออกไปเป็น
อุ้ย
fight ย่อยๆเยอะมากเลยนะฮะโอ้โห
เรียกว่าแยกพื้นที่เล่นกันสักนิดหนึ่งแล้วอิงเอ็กต่อยตัดอยู่แบบนี้ครับพี่คิวฟิดลืมไปเก็บเจโฮปมาแล้วอิงเอ็กเซไปเหมือนกันมะนาวเก็บฟิลลอยมาบลิงเก็บดูกสามคิวขึ้นมาครับจากลักกี้ตรงนี้เก็บไรลักไปหมดเลยครับหนึ่งนาทีครึ่งผ่านไปแล้วไฟนี้ไม่จบนะคอนเน่พยายามสับอยู่ตรงนี้โดนยับซ้ายยับขวายับซ้ายยับขวาเมอร์ลินเก็บฮารุไปแล้วไรลักหายไปกันครึ่งทีมโดยประมาณท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ลักกี้ครับแม่เรียกว่าเข้ามาถึงพื้นที่ธงแล้วนะเมื่อกี้ไรลักจะชาร์จธงขึ้นมาเหมือนกันแต่ต้อง
อืม เฮ้ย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  เฮ้ยฟิล์ม
cancel ไปก่อนอิงเอ็กครับชาร์จธงขึ้นมาแบบนี้มีนิกกี้แต่คอนเน่พยายามจะเข้ามาถึงไหมล่ะไม่น่าถึงครับเพราะตรงนี้สเตฟาเข้ามาพยายามจะกันเอาไว้แล้วไซครับเข้ามาด้วยอุ้ยแต่เลือดดันไปหมดก่อนอิงเอ็กตายเลือดยังเก็บทรงไม่สำเร็จ
อุ๊ย โอ้โหโดนนวด damage ทีเดียว damage ทีเดียวเอ้ย โอ้โหเซฟาครับเรียกได้ว่าทางคอนเน่ครับพยายามมากันธงและเสิร์ฟ damage จนเหลือสามสิบสองครับแล้วไม้ของเซฟาแกเสิร์ฟให้แต่ด้วยความที่ไร้ลักตอนนี้ครับ respawn กันไปหมดเลยนะครับวิลลี่ครับเอาธงแรกมาให้สำหรับทางลักกี้แล้วขึ้นนำไปก่อนห้าต่อศูนย์เอาละครับเป็นเรื่องแล้วครับตอนนี้ครับไร้ลักครับเสียทั้งทรัพยากรอย่าง Airdrop และรูปแบบเกม fight ในครั้งแรกตรงนี้บอกเลยว่าน่าจะมีปัญหาพอสมควรครับแต่
อืม
ด้วยเวลาที่ยื้อ fight มาได้นานนะครับผมเวลา
ครับ
cooldown ธงกับเวลาที่ Airdrop ลูกที่สองจะเกิดขึ้นมาเนี่ยยังมีโอกาสให้ทางไรลักษณ์เนี่ยรีบกลับมาเรียกเรียกว่ามาเล่นกันอยู่ในพื้นที่ play zone นะครับผมแล้วตรงนี้ครับชาลีครับอยู่กับมะนาวครับต่อยตัดกันไปก่อนไม่ให้ได้ item box กันไปง่ายๆหรอกครับซ่อมทรัพยากรกันไปก่อนครับสำหรับทางไรลักษณ์ครับอีกประมาณยี่สิบวินาที airdrop ลูกที่สองจะมาแล้วครับ
อ๋อ fight แรกจบไปต้องบอกว่าลัคกี้ก็ยังเป็นลัคกี้นะครับ fight ที่แข็งแรงมากๆ ชัดเจนมากๆครับ ยิ่งมาเจอในซันนี่ชอด้วยครับ มีพื้นที่เล่นหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็น high ground เอยหรือว่าจะเป็นดินที่เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นพื้นที่สูงนะครับทำให้ไม้มันค่อนข้างส่องเรียกว่าประกายเลยนะแล้วสเตฟาครับเก็บไปก่อนเลยครับเป็นดูครับตรงนี้ครับบริเวณ
อืม อุ้ย
airdrop ลูกที่สองท่านจะตกลงมาแล้วตกลงมาไปที่เรียบร้อยครับ
drop มาแล้ว
kill ขึ้นมาเป็น kill เดียวเรามะนาวปักคอของฝั่งอารุมาวิลลี่ปิดโบสไปอย่างไรดีครับตอนนี้ไลลักเข้าไปนั่งจุ่มกล่องแต่มันจะมีคนหลายคนนะพยายามจะจุ่มโอ้โหแล้วเตฟาครับปิดคิสโตเฟอร์หน้ากล้องไปแล้วกลายเป็นอิงเอ็กได้
โอ้ยคริสโตเฟอร์ไม่ได้งัด โอ้โห
airdrop ลูกที่สองไปแล้ว kill ขึ้นมาจากลักกี้บริเวณ airdrop ตรงนี้เยอะมากแต่ชาลีไลลักเขาชาร์จธง
ใช้จังหวะนี้ในการ trade ธงเลยครับแล้วเซฟาครับเก็บฟรีไม่ได้อีกเหมือนกันครับคริสโตเฟอร์เข้าไม่ถึงธงครับแต่ตรงนี้ครับฟิวรอยคอนเน่คอยบล็อก
อุ้ย
damage ไม่ให้ถึงชาลีคอยตัดจังหวะให้แล้ว trade ธงกลามขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
แข่งอู้
ห้าต่อ ห้า ถือเป็นการเล่นที่ดีมากๆครับสำหรับทางไลลักษณ์ในการที่จะตีตื้นขึ้นมา แต่อย่างน้อยตอนนี้ต้องรีบกลับไปกันธงให้ได้แล้วครับเพราะว่าเพื่อนตัวเองเนี่ยล้มกันไปเยอะพอสมควรเลยฮะ เรียกได้ว่า
โอ้เสมอที่ดีนะ
อืมใช่ครับตีเสมอมาได้โอเคแต่ในเรื่องทรัพยากรเนี่ยระยะในระยะยาวเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมเสียไปถึงสอง
ครับ อืม
Airdrop แล้วเห็นได้ชัดเลยเซต Airdrop ที่ทาง Lucky ส่งมาเนี่ยตัดคริสโตเฟอร์นอนอยู่ไม่ถึง Airdrop นะครับผมกลายเป็นว่ามืองัด
อืม
Airdrop อย่างคริสโตเฟอร์ของทางไลลักษณ์เนี่ยไม่ได้เข้าเลยนะครับแบบนี้เนี่ยครับมันจะเป็นปัญหาแล้วครับเพราะว่าตอนนี้แหละครับลัคกี้ครับแกดันเปิด
อืม
fight เข้ามาก่อนเลยเรียกได้ว่า
เฮ้ย
ดึงทรัพยากรของทางไลลักษณ์ออกมาให้หมดเพราะในการบังคับ fight นั่นเองเลยครับแล้วเปิดกันมาแล้วครับตรงนี้ครับคิวปีขึ้นมาเป็นหนาวครับไปเก็บคริสโตเฟอร์ไปก่อนเลยแล้วดูไปเก็บทางวิลลี่มาเหมือนกันสายไปเก็บทางคอนเน่มาแล้วตรงนี้วิ่งมาช่วยเพื่อนมือปืนยิงตัดลงไปก่อนบางรอนเอายังไงดียิงไปยิงไปมาเจเต้ต้องซ้ำมาเจเต้ต้องซ้ำแล้วแต่เตะปาตอนนี้ก็เอา double kill ในโตกระทางอารูไปแล้วบิงไปเก็บทางฟิวรอยเหมือนกันดูเพกกลับมาให้เก็บบิงกลับมาได้แล้วตรงนี้ไม้ฟาดมาโดยเซฟาปิดปีไปต่อเนื่องเลยแล้วไล่ต่อเนื่องเลยไหมพยายามชาร์จธงขึ้นมาต้อง
อืม โอ้นวลเนี่ย อุ้ย อุ้ยหาย
cancel ไปก่อนแล้วชิปเปอร์ก็ไปชาร์จธงทู่ขึ้นมาแล้วไม้เหวี่ยงมาแบบนี้จะโดนหัวเพื่อนเอาฮะเซฟา
โอ้โหแล้วหมดเลยหรือเปล่าครับชาลีครับเหลืออยู่ตรงนี้กับดูนะแต่โดนปืนตัดลงไปครับมีปืนยิงเลี้ยงอยู่แบบนี้ครับชิปเปอร์เอ็กยังเก็บส่งขึ้นมาต่อเนื่องลุกขึ้นมาแบบนี้เฮ้ยแล้วเล็งมาต่อยไปทีนึงครับชาลีแต่ damage ยังไม่พอแล้ว
โอ้โห โอ้โห
kill ไหลขึ้นมาจากลักกี้มันแดงเสือกแบบนี้ไล่ลากันกันไม่อยู่เลยครับทรงตรงนี้ครับลักกี้เอาไปได้ครับขึ้นนำเป็นสิบต่อห้าเลยแล้วธงบีเกิดแล้วด้วยโอ้โหแล้วดูฮะลักกี้ยังเก็บ kill ต่อเนื่องเก็บแบบกะเคลียร์หมดเลยอะ
อืมเก็บสเตฟาไปด้วยนะครับผมแล้วเมื่อกี้ครับสเตฟาครับสิบ kill ถ้าไม่รวมเพื่อนที่ปาดคอไปเมื่อกี้นะครับผมเป็นสิบ
อือหือ
kill หนึ่ง death นะฮะถือว่าไม่ธรรมดาครับสำหรับทางเซฟาสิบ
เตฟาสิบคิวแล้วเหรอ
kill แล้วครับสำหรับทางเซฟาบอกว่าตียับมาตี map แตกเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ครับลักกี้ครับขึ้นนำมาเป็นสิบต่อห้าแล้วห่างเพียงแค่หนึ่งธงเท่านั้นเองนะครับผมแต่ด้วยความที่ทรัพยากรตอนนี้เนี่ยของทางไลลักษณ์เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในขั้นจะวิกฤตแล้วนะ
ครับ
เพราะว่ามือปืนเนี่ยอย่าลืมว่าต้องการกระสุนอย่างมาก
อืม
ถ้าไม่ได้ airdrop ลูกที่สามนี้ ต้องจัดสรรอย่างดีแล้วครับว่าจะเอ่อจ่ายของให้ใครยังไงบ้าง อาจจะต้องตัดมือตือมือปืนออกไปจาก fight เลยไหมแต่ถ้าการที่ไม่มีมือปืนเนี่ยบอกเลยว่าลำบากมากๆเพราะว่าการเก็บธงเนี่ยอัตราการเก็บธงเนี่ยมันจะมีโอกาสน้อยมากๆเพราะว่ามีคนคอยตัดให้นั่นเองเลยครับถ้าขาดมือปืนไปอะนะอืม
อืม ใช่ครับแล้วตอนนี้ครับชาร์จธงบีขึ้นมาแล้วครับโอ้โหได้ว่ารวดเร็วเลยไลลักษณ์มันกันกันหลายคนเหมือนกันแต่อิงเอ็กยังเก็บอยู่มีมือปืนมายิงเลี้ยงเอาไว้แบบนี้ไนโตรแทงไปหนึ่งทีสไลด์มาพยายามจะเล็งไปที่อิงเอ็กแต่ไม่โดนครับมีเมอร์ลินกันโอ้โหคือหลายคนนะครับมากันเฮ้ยแล้วคอนเน่มาจากข้างหลังแต่สุดท้ายไม่ทันครับอิงเอ็กเอส
โอ้โฮอี เอ็กซ์ โอ้โฮ
ซี บี ครับเก็บธงที่สามไปลักกี้ไปสิบห้าต่อห้าฝ่ายนี้ไม่จบครับลักกี้มันจะได้ kill มากกว่าเฮ้ยแต่ฟิลลอย trade ฝั่งของอิงเอ็กกลับมาเรียกได้ว่าเป็นการแก้แค้นที่มาเก็บธงเขาไปชิปเปอร์ต่อยอยู่ในโตข้างหลังมีสเตฟาข้างหน้ามีชิปเปอร์คอนเน่พยายามเข้ามาช่วยแต่สุดท้ายสเตฟาเก็บไนโตรไปครับเรื่องเกิดขึ้นมากมายครับเพราะที่
โอ้โฮ โอ้โฮ
airdrop ลูกที่สามลูกสี่นาทีเมื่อสักครู่นี้ไหลหลักได้ไปแล้วหนึ่งลูกหลังจากที่ไม่ได้ airdrop สองลูกแรกเลย
ใช่ครับผมได้ Airdrop มาตอนนี้ก็ต้อง reset กันใหม่รีบแจกจ่ายทรัพยากรแต่ตอนนี้ครับเซฟาแกตีหมดไม่สนลูกใครถ้ารวมกับการตีเพื่อนไปนี่สเตฟาน่าจะล่อไปยี่สิบแล้วครับตรงนี้บูทอนาโอ้โห
โอ้โหเฮ้ย โอ้โห
บูทมาคมๆตีไม้โค้
แม่นไปนะ
งๆโบ๊ะนะฮะฟิวลอยล้มเลย
โบ๊ะเลย
ว่าบอนะครับสเตฟาครับสิบสี่ kill อะไรอ่ะ
โอ้ สิบสี่
โอ
โอ้
้นะครับ
ไงว่า
สิบสี่ kill หนึ่ง death ครับเซฟาครับเอาเลยครับตอนนี้ครับ boss map ของทางลักกี้ได้กำเนิดเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับบอกเอาจริงๆแล้วเกิดมาบ่อยมากแต่ตอนนี้เกิดมาอีกแล้วเหรอครับแต่พยายามชาร์จธงขึ้นมาครับอิงเอ็กครับมีดุมายิงเหมือนกันเอายังไงดีมีคนไปตัดไม้อิงเอ็กเอาแล้วกลายเป็นว่าเมอร์ลินพยายามจะมาสับฟิล์มแหละครับแต่กลายเป็นว่าเพิ่ม
เอาสับเพื่อน
damage ให้สำหรับทางอิงเอ็กแต่ไม้มาโดยเซฟาตรงนี้เพิ่มโดยโดนเบอร์ลินแหละครับแล้วพยายาม
อุ้ย
burst damage กันไปกันมาตรงนี้แอนิเมชันมาโดยในโตครับธงยังไม่ได้ครับอิงเอ็กเบรกธงไว้ก่อนกันได้ครับตรงนี้ฮะแต่เรียกได้ว่า
เองยังเจ็บ เฮ้ย
trade ธงตามกันมาเลยครับวิลลี่ก็พยายามเก็บธงมาให้แต่เขาเก็บอยู่ที่พื้นที่ธง เอนั่นเองแหละครับ โอ้โห
ถูกต้องกับลายลักษณ์ครับโอ้โหธงเอไม่ได้ห้อยใครไว้เลยครับฟิลลอยวิ่งมาจากไกลๆแต่เหมือนจะไม่ทันครับดูครับไซส์ไม่ได้เข้าไปคือไม่ต้องเข้าไปช่วยเลยครับเพราะไลลักษณ์อยู่ไกลยี่สิบต่อห้าแบบนี้ครับสามธงที่ไลลักษณ์ตามอยู่ถามว่ามีเวลาทันไหมทันแต่มันต้องรีบมากๆเลยแล้วผมอ่ะถ้ารวมเวลาไฟเนี่ยอ่ะถ้ามองตามความเป็นจริงไม่ทันเลยครับที่ไลลักษณ์จะตีเสมอ
อืมใช่ครับผมไม่ทันแล้วนะครับผมสามธงอย่างน้อยเนี่ย cooldown สองนาที กับอีกเวลาที่เก็บธงอีกประมาณสิบห้าวิคูณสามเนี่ยสองนาทีสี่สิบห้าแบบทฤษฎีล้วนๆนะครับผมไม่รวมการ
อืม
fight คือหมดกฎหมดกฎหมดกฎนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นอ่าทางลัคกี้เหรอครับที่ได้แต้มมาก่อนแล้ว
ไม่รวม
หนึ่งศูนย์ นะครับผมโอ้โฮพยายามตามธงขึ้นมาแหละครับบีโบ๊ทครับเอามาให้เป็นสิบต่อยี่สิบแล้วตอนนี้ก็ไล่เก็บกันไปก่อนแล้วครับดูไปเก็บวิลลี่มาได้แหละครับตอนนี้ครับเรียกได้ว่าหนึ่งนาทีสี่สิบห้าวินาทีตรงนี้เนี่ยไร้ลักษณ์น่าจะเรียกได้ว่าปล่อยในเรื่องของครึ่งแรกไปแล้วต้องเอาแต้มในครึ่งหลังมาให้ได้อย่างน้อยอ่ะแชร์กันมาก็ยังดีกว่านะครับผมไปลุ้นในคู่สุดท้ายแล้วก็ไปรอลุ้นทีมอื่นๆให้แพ้นะครับผมเพื่อที่ว่าตัวเองเนี่ยจะได้มีแต้มในการที่จะขึ้นไปติด
อืม
top four นั่นเองแหละครับ
โอ้ไลลักคือทีมที่เป็นตัวอย่างของการคิดอยู่ตลอดจริงๆเออขออภัยนะเป็นลักกี้นะครับเป็นตัวอย่างของทีมที่คิดอยู่ตลอดจริงๆว่าจะทำอะไรได้ดีที่สุดณช่วงเวลานั้นบ้างนะครับจังหวะที่เขาเอาธง B แล้วโดนตัดไปแล้ววิ่งไปธงไปเอาธง A เนี่ยจังหวะนั้นทำให้เราเห็นได้ชัดเลยหนึ่งคำพูดที่ผมบอกไปคือเขาทำสิ่งที่ดีที่สุดณเวลานั้นอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วเวลา fight คือรอไม่ได้แยก fight เข้ามาเอาวันนี้ต้องยอมรับตรงๆยังมีบาง fight ที่ไลลักยังเอาโอเคต้องรีบเข้าไปกันเพราะว่าลักกี้เก็บธงอยู่นานแล้วแยกกันเข้าไป fight อะไรแบบนี้เลยโดนตัดไปทีละตัวสองตัวแต่ลักกี้เวลาเขาเข้าไป fight ทีหนึ่งเขาไปเขากลัวเข้าไปกันหมดมันพร้อมกว่านี่ครับมันเลยทำให้การโฟกัสธงมันทำได้ดีกว่าครับและตรงนี้ครับ
อืม
fight นี้ครับไลลักพยายามที่จะปิดช่องว่างไม่ให้คะแนนมันห่างเกินไปแล้วฮารุปิดเมอร์ลินไปแล้วคริสโตเฟอร์ชาร์จธงอยู่ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นอ่าธง
อื้อฮือ
A ครับนอนอยู่ตรงนี้นอนเก็บอยู่แบบนี้แล้วเรียบร้อยครับธงมาโอ้โหแล้วดูเก็บไปสองอ้าวแล้วเมื่อสักครู่นี้ฮารุปิดคริสโตเฟอร์ธงที่สามจากไลลักยังไม่มาครับโอ้โหกันกันเดี๋ยวนะคนน้อยแค่นี้ลักกี้ยังกันไว้ได้อะ
อุ๊ยดุ๊ก โอ้โฮ ไม่ได้กันนะ แต่เป็น เป็นพลาดนั่นเองนะครับผม ไปพลาดโดน damage ของให้เพื่อนนะครับ เอาละครับ ตรงนี้ก็พารุพยายามชดเชยความผิดที่ทำมานะครับผม ถึงแม้ว่าจะเรียกได้ว่าเผลอไปปิดคริสโตเฟอร์ไป แต่ก็เอาธงมาให้ได้แหละครับ ยี่สิบต่อ
โอ้โหคือ
สิบห้า ครับ น่าจะจบกันที่สกอร์เท่านี้นั่นแหละครับ ในครึ่งหลังนี้ไม่รู้ว่าทาง Lucky อาจจะออมมือ หรือว่าปล่อยเบอร์ในเรื่องของ team fight แล้วหรือเปล่า รอรี เอาเรียกได้ว่าเก็บแรงไว้ในครึ่งหลังนะครับผม
อืมไม่น่า
แล้วตอนนี้ครับรู้สึกว่าไลลักเนี่ย ถ้าสมมุตินะเป็นเครื่องดีเซลจริง
อืม
เครื่องติดมาเนี่ยครึ่งหลังผมว่ามันแน่นอนครับ แล้วนี่ครับ
ครึ่งแรกเห็นไปแล้วว่าไฟลักกี้วันนี้ตึงเหมือนเดิมนะครับไลลักครับทวนสีเสื้อสักนิดนึงนะอยู่ในสี hood สีดำครับลักกี้อยู่ในสี hood สีแดงและเกมครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
ใช่ครับผมมาครับ reset กันใหม่ครับสำหรับทางไร้ลักษณ์นะครับผมผู้เข้าแข่งขันทุกคนต้องบอกเลยว่าตอนนี้กำลังใจสำคัญมากๆในการที่จะเป็นตัวผลักดันให้พวกเขาเนี่ยสู้กันไปจนเรียกได้ว่าวินาทีสุดท้ายเลยนะครับผมผลคะแนนยังไม่ออกเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจตาราง
ครับ
final ยังไม่ออกก็อย่าเพิ่งถอดใจกันไปนะครับผมมีโอกาสอยู่เหมือนกันสำหรับทางไร้ลักษณ์ครับส่วนทางลัคกี้เองนะครับผมเรียกได้ว่าจะสามารถ
อืม
อ่าเรียกได้ว่าตัดคนออกไปจาก stage ที่ สาม ได้ไหมนะครับแต่ตอนนี้ครับมือปืนมาแล้วแต่กลายเป็นว่าวาเลนแกถึง airdrop ก่อนแล้วนะครับแล้วมีฟิล์มพยายามช่วยงัดอยู่เหมือนกันลุกขึ้นมาตรงนี้มีคนต่อยมาแต่กลายเป็นว่าวาเลนแกได้ airdrop ไปก่อนแล้วนะครับตรงนี้ครับไฟเปิดขึ้นมาแทงกันไปแทงกันมาตรงนี้เจโฮมาสับมะนาวอยู่หนึ่งทีสองทีต้องปั๊มยาไปก่อนแล้วมีทางบลิงมาช่วยเหมือนกันตรงนี้บีโบเสียกันไปแล้วสเตฟาเอาคอนเน่กับเพื่อนตัวเองอย่างวาเลนไปแล้ว double kill เอาทางลักกี้อย่างทางวิลลี่ไปอีกเหมือนกันตอนนี้พลาดไปเยอะครับสเตฟาแกเอาทีมตัวเองไปเยอะเหมือนกันนะโอ้โห
โอ้โหเก็บเพื่อนตัวเองไปสองครับสเตฟาครับรอบนี้แต่ไม่เป็นไรครับเพราะเก็บดูไปครับเจโฮปเก็บมะนาวไปอีกแบบนี้ครับเก็บมะนาวเป็นมะนาวเลยแล้วเมื่อกี้หั่นมะนาวด้วยน่าจะทำย้ำเลยครับแล้วตอนนี้ครับอิงเอ็กถึงบริเวณทรง
เฮ้ยดูหาย
A ของไลลักเป็นที่เรียบร้อยชาร์จธงขึ้นมานิกกี้โดนปืนตัดลงไปพยายามจะลุกขึ้นมามาตีโอ้โหมีผู้เล่นจากไลลักมาซ้ำร้อยครับที่คิวฟีดฟิลลอยไปเก็บเดียมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ครับลักกี้อิงเอ็กต้อง cancel มาก่อนเพราะฟิลลอยมาครับโอ้โหปั๊มดีครับล้มได้ไวที่คิวฟีดไนโตรเก็บไซส์มาแล้ว fight แรกยังไม่จบครับกินเวลามานานเหมือนกันค่อยๆออกไปตัดมาที่ดูกับตรงนี้โอ้โห ยังหาจังหวะไม่ได้ครับยังไม่ได้
อืม
kill เลยกับไม้ของไรลัก
โอ้โฮ เรียกได้ว่าโดนปิดไปอะครับ โดยทาง เอ่อ สเตฟานนั่นแหละครับ แต่ตอนนี้เขาพยายามมาเก็บงานให้แหละครับ พยายามป๊อกอยู่เหมือนกัน แต่ยังไม่ป๊อกสักทีครับ คิส อ่า ทางชิปเปอร์แกลุก ลุกขึ้นมาแล้ววิ่งหนีไปก่อนแล้ว ในตัวไปเก็บสเตฟานมาได้มือไม้หายไปแล้วครับ ลักกี้ครับ แล้วเมอร์ลินครับไปเก็บ double kill อีริกกับทางคริสโตเฟอร์มาอีกเหมือนกัน ออกไปเป็นมะนาวแล้วครับ แล้ววิลลี่ไปเก็บบางรอนมาตรงนี้มือปืนหายไปแล้วยังไงดี ตัวเซเซมาตรงนี้ที่ขวาไว้ก่อนแล้วครับ แล้วดูหาพื้นที่ในการเล่นพยายาม
อุ้ย
boost อยู่เหมือนกันโดยตัวเซมามะนาวก็มาแทงมาตรงนี้ boost ไป boost ไปอย่างนี้ซาโน่เอายังไงมีมือปืนที่ตัดลงมาดูอดเล่นอีกแล้วเหรอครับ โอ้โห
นี่ไงเขาจับกันดีจริงๆกับลักกี้กับมือไม้ของไรลักนี่ยังไม่ได้เล่นโอ้โหแล้วตอนนี้ไรลักเสียผู้เล่นกันไปเยอะเหมือนกันครับที่คิวฟีดเล่นเก็บบีโบสไปคอนเนเทรดชิปเปอร์กลับมาได้แต่สถานการณ์ของไรลักกับตอนนี้เริ่มเอ่อ respawn ขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวเตรียมกลับมา refight อย่างแน่นอนครับเพื่อที่จะป้องกันธงแล้วอาจจะได้ธงด้วยเพราะตอนนี้เนี่ยผู้เล่นของไรลักหลายคนดันมาบริเวณธง A ของลักกี้แล้วก็โอ้โหแล้วเดียมือปืนโดนไนโตรตามมาแบบนี้ครับโอ้ยข้ามกำแพงมายิงตัดไปที่คิวฟิล์มนาไว้เก็บคอนเน่ไปดูเทรดบิงกลับมาซ้ายเก็บฟิลลอยเดียยังหาพื้นที่เล่นครับโอ้ไรลักเรียกได้ว่าจับมือปืนได้ดีขึ้นนะครับพยายามสกัดมือปืนของไรลักเอาไว้นะเรียกได้ว่าตอนนี้ครับต้องรอดูครับว่าใครจะได้ธงแรกไปแต่ตอนนี้เนี่ยเอารถเดียเอ็กจากลักกี้ชาร์จธงขึ้นมาเลยครับพี่โจ
อื้อฮือ อืม โอ้โฮ ชาร์จขึ้นมาแล้วครับ ตรงนี้ครับมือปืนชาร์จเองเลยเหมือนกันครับ เพราะว่าไร้ลักแกล้มไปเยอะพอสมควรแหละครับ เอาละครับยังไงดีครับ โดนซ้ำอยู่ตรงนี้ดูก็ไม่ไหวแหละครับ แล้วเดียแกเก็บชิวๆเลยครับ ขึ้นนำไปก่อนอีกแล้วครับสำหรับทางลักกี้ครับ ห้าต่อศูนย์ เอาเลยฮะ แล้วมาต่อกันที่
โอ้
Airdrop เลย ได้ธงช้าครับ มีเวลาเล่น Airdrop มีบอกเลยว่าจังหวะแบบนี้ดีจัดๆ แล้วกลายเป็นว่าชิปเปอร์ครับ โดน boost ทีเดียวโดยมาเชเต้ของทางเกโฮปแล้วทางบีโบสปิดวาเลนไปบอกเลยว่า
อุ้ย
Airdrop ลูกนี้ไม่น่ามีปัญหาอะไรถ้าคริสโตเฟอร์แกงัดได้ แต่กลายเป็นว่าอิงเอ็ก
เอา
เอ้าเฮ้ย อิงเอ็กครับไปเก็บ airdrop มาเฉยเลยแหละครับคริสโตเฟอร์ไม่ทันเลยครับก่อนที่บีโบสจะเก็บอิงเอ็กไปเอาแล้วแหละครับเป็นเรื่องแล้วฮะ
เราเอาคนออกไปไม่เยอะด้วยนะลักกี้เมื่อกี้เอาคนออกไปน่าจะไม่เยอะด้วยแต่ได้ airdrop มาเท่ากับว่าตอนนี้ไลลักจะมีปัญหาด้าน supply อย่างแน่นอนนะครับสองลูกแรกเนี่ยพี่โจลักกี้เอาไปหมดเลยนะครับไลลักต้องซ่อมทรัพยากรแล้วแต่ก็ต้องเตรียมกลับมาใน play zone ด้วยเพราะเนี่ยวิลเลียนแฟร์เขารออยู่บริเวณโซน A นะครับพี่โจ
โอ้โหเมื่อกี้ครับบอกเลยว่าอาจจะช้าไปหรือเปล่าสำหรับทางคริสโตเฟอร์ที่จะได้ airdrop ที่จะงัด airdrop มาครับเพราะอิงเอ็กเนี่ยอยู่คนเดียวเอาจริงๆมืองัดเนี่ยเป็นวาเรนแต่กลายเป็นว่าอิงเอ็กแกเก็บมาให้ด้วยเหมือนกันบอกเลยว่าเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะครับตอนนี้ครับแล้ว fight เกิดขึ้นมาพยายามทวงคืนพื้นที่ไปก่อนแล้วสเตฟาโดนไล่ตรงนี้ burst damage กันไปกลายเป็นว่าฮารุครับเป็น damage สุดท้ายปิดทางทางสเตฟาไปยังไงดี burst กันต่อต่อเนื่องมาเชเต้หน้าหลังมาทางไม้พูมาอย่างดูแล้วสับต่อเนื่องแล้วดูแก
อุ้ยหาย
boost มาโดนซาโน่วิลลี่โดนเก็บไปโดยฮารุเหมือนกันแล้วตรงนี้คอนเน่เก็บบิงมาบอกเลยว่าทวงคืนพื้นที่แบบนี้ครับมีภาพอยู่เหมือนกันครับสำหรับทางเลลักที่จะตีสกอร์ขึ้นมาเป็นห้าต่อห้าแต่ตรงนี้ฟิล์มแกวิ่งอ้อมมามีอิงเอ็กกับชิปเปอร์อยู่เหมือนกันยังไงดีจะเข้าทำเลยไหมมีมือปืนยิงมาตรงนี้ฮารุล้มไปก่อนยังไงดีฟิล์มฟิล์มเก็บชิวๆเลยมีคนไปกันไหมแล้วคนที่อยู่ตรงนี้เป็นมาเชเต้สองคนแล้ว
หมา
burst damage ไปทีนึงยังไม่โดนต่อยตัดมายังไงดีต่อยอีกทีนึงสองที่สามที่สี่ที่
สับ ต่อย
damage เข้ามาสุดท้ายแต่กลายเป็นว่าได้ธงมาก่อนแล้วก็ฟิล์มครับเอาธงขึ้นมาตามมาได้ครับห้าต่อห้าแล้วเหมือนกันดูพยายามฟาดอยู่ตรงนี้เคลียร์พื้นที่กันไป โดนสนับต่อยโยงออกมาต้องปั๊มยาสไลด์ตัวหนีออกมาก่อนแล้วฮะดูฮะ
โอ้แลกมาด้วยเลือดของฟิล์มเลยครับเมื่อสักครู่นี้พอลักกี้เขายืนอยู่เยอะแต่ฟิล์มเนี่ยใจเด็ดจริงๆครับตอนนี้ครับธง
โอ้โห
B มันจะเกิดขึ้นฮะสิบวินาทีเท่านั้นต้องการธงสองธงแล้วโอ้โหดูดันเหวี่ยงไปโดนเพื่อนตัวเองครับอย่างชาลีครับอิงเอ็กต่อยตัดมาดูต้องปั๊มขึ้นมาก่อนครับ เอช พี เหลือเจ็ดสิบหกแบบนี้เอาเหลือหกสิบเอ็ดโดนตัดมาแล้วเพื่อนมาเติมกันเยอะอิงเอ็กปั๊มแล้วเตรียมจะต้องวิ่งออกเลยหรือเปล่าครับเพราะตรงนี้ครับแต่ยังอยู่ครับเพราะว่าต้องพยายามคุมธง A ตรงนี้ไม่ให้ไรลักได้ครองพื้นที่เลยครับ ห้านาทีผ่านไปครับอุ้ยนี่หัวโผล่มานิดเดียวครับโดนดูเก็บไปห้านาทีโดยประมาณครับผ่านไปแล้วจะหกนาทีครับตอนนี้สถานการณ์เนี่ยไร้ลักทำได้ดีขึ้นนะ
อืม อุ้ย อืม
focus position สำคัญสำคัญอย่างมือปืนและไม้ของลักกี้ได้ดีขึ้นครับและตีเสมอมาได้นะตอนนี้
อืมเอาละครับเรียกได้ว่ามีภาพอยู่เหมือนกันครับแต่ตอนนี้เนี่ยอีกประมาณสามสิบวินาทีเนี่ย
อืม
airdrop ลูกที่สามจะมาถ้าไหลลักไม่ได้อีกบอกเลยว่าลำบากมากๆนะครับผมในช็อตนี้ครับมือปืนยังมีกระสุนอยู่เหมือนกันเมื่อกี้เห็นแวบๆหนึ่งนะครับผมแต่โดนชนกระเด็นออกไปก่อนครับอีริกครับโดนวาเลนแกนไล่เพราะว่าวาเลนเนี่ยบึ้งงัด
ครับ
airdrop ของทางลักกี้ตอนนี้เนี่ยวนโซนๆอยู่แถว airdrop zone แล้วชนเด้งเข้าไปแบบนี้รถหายก็เพื่อนก็ต้องเข้าไปช่วยแล้วล่ะครับตรงนี้ครับฮารุครับวิ่งมารอแล้วเหมือนกันเอายังไงดีมือปัดล้มลงไปบีบอสพยายาม
นี่ชนขอบรถ
zone position ให้แล้วคริสโตเฟอร์แกงัดอยู่น่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับแต่กลายเป็นว่าอิงเอ็กครับไปเอาธงให้อยู่ตรงนี้แหละครับยังไงดีครับครับตรงนี้ฮะมีคนมาตัดไหมอย่างจ้วงไปหนึ่งทีแอนิเมชันได้หรือเปล่าแล้วกลายเป็นว่ามือปืนยิงตัดล้มลงมาตรงนี้โอ้โหอิงเอ็กครับได้ธงมาแล้วแหละครับแล้วฮารุได้
แต่อิงเอ็ก เฮ้ยลุก
airdrop มาแหละครับตรงนี้ครับแต่กลายเป็นว่า fight ตรงนี้เขาชนะ fight ไปหมดเลยแต่เก็บธง A อยู่ชิวๆเลยครับใช้จังหวะนัวซัวหน่องตรงนี้เนียนมาเก็บธงนะครับตามตีตื้นขึ้นมาสิบต่อสิบนั่นเองแหละครับ โอ้โห
โอ้โหเรียกได้ว่าคอนเน่ครับหัวไวเหมือนกันครับเมื่อสักครู่นี้ต้องขอชื่นชมเลยครับแล้วตอนนี้เนี่ยไลลักเรียกได้ว่าฟื้นขึ้นมาแล้วครับหลังจากที่ supply ขาดไปเพราะสองกล่องแรกมาได้เมื่อสักครู่นี้นะฮะรู้จักไลลักเก็บ airdrop กล่องแรกให้ไลลักได้สำเร็จเลยครับธงเมื่อสักครู่นี้ทำให้รู้เลยว่าลักกี้เนี่ยก็ทำได้ดีนะคือเขาเลี้ยงตัวเก็บธงได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงเลี้ยงหรือว่าจะเป็นการเอาสนับเข้ามาช่วยกันกันเอาเอาเอาเรียกได้ว่าเข้ามาช่วยซับ damage เอาไว้นะครับแต่ไร้ลักเมื่อกี้ถือว่าตัดสินใจไวเหมือนกันนะครับตีเสมอขึ้นมาได้แบบนี้ครับอีกสิบวินาทีเรียกได้ว่าเวลานะครับ
อืม
cooldown ในการเก็บธงของลักกี้กำลังจะหมดไปเดี๋ยวรอดูได้เลยผมว่าเดี๋ยวได้มี fight ใหญ่แล้วหมดแล้วด้วยตอนนี้ลักกี้ฮะอิงเอ็กมารออยู่บริเวณธง
อืม
B เราชาร์จธงขึ้นมาแบบนี้ฟิลลอยจากไลลักพยายามเข้ามาแต่จะถึงตัวหรือเปล่าข้างหลังมีคริสโตเฟอร์ต่อยสเตฟาอยู่สเตฟาอย่างไรดีเดียเอ็กกับยิงให้โซนให้จากไกลๆยิงแล้วอิงเอ็กอ้าวแต่เดียโดนยิงเหมือนกันไม่มีปืนแบบนี้อิงเอ็กยังเก็บได้อยู่หรือเปล่าแล้วลุกขึ้นมาปืนไม่มีเลี้ยงโอ้โห
อุ๊ย โอ้เดียยิงกด เฮ้ยเฮ้ย damage อีกทีเดียวโอ้ย
แล้วเรียกได้ว่านิดเดียวครับอุตส่าห์ตัดตัวปืนที่ยิงเลี้ยงอิงเอ็กได้แล้วแต่สุดท้ายครับอิงเอ็กเก็บไวครับได้ธงที่สามเป็นสิบห้าต่อสิบ
แต่ตอนนี้ครับไลลักเองก็มาในพื้นที่ธงบีเหมือนกันแล้วครับแต่ตรงนี้ก็มีซาโน่กับบิงอยู่เหมือนกันคอยตัดจังหวะให้อยู่ยังไม่มีใครเข้าไปเก็บแล้วครับแล้วชาลีแกเก็บธงในทันทีแล้วบิงมาแล้วมีปืนยิงมาตรงนี้วาเลนแกล้มไปก่อนเลยแล้วมีบีโบสคอยคองพื้นที่ตรงนี้ให้เตะปาเก็บบีรอยมาได้ก็จริงครับเจโฮไปเก็บทางนิกกี้มาปีไปเก็บทางมือปืนไปอย่างเดียวเตะปาเก็บคริสโตเฟอร์ไปตอนนี้ชาลีก็ชาร์จธงยาวๆมีเพื่อนสองคนเจโฮกับบีโบสของ
อุ้ย
position ได้ดีจัดๆแล้วครับทำให้ได้ธงตีตามเสมอขึ้นมาเป็นสิบห้าต่อสิบห้าแล้วครับโอ้โหบอกเลยแล้วครับตอนนี้ครับมีภาพอยู่เหมือนกันถ้า trade ธงกันไปกันมาแบบนี้ไปเจอกันสิบสอง สิบสองแน่แน่ฮะ โอ้โห
คือตอนนี้ตัดได้ดีขึ้นทั้งสองทีมเลยนะดูจากคิวกับลักกี้ไม่เหมือนช่วงครึ่งแรกที่เข้าไฟเราไม่ค่อยเสียผู้เล่นนะแต่ตอนนี้เสียไปไม่น้อยเลยครับแต่ไลลักก็ยังมีปัญหาอยู่นะคือยังเสียเยอะมากกว่าต้องรอดูเลยครับว่าจะแก้ยังไงแต่ตรงนี้ครับซานุพยายามจะเข้ามาเคลียร์พื้นที่ธงออกไปครับพยายามจะไล่ไล่ออกไปแต่ไม่ออกครับมีมือปืนอย่างอีริกยิงไว้แล้วตอนนี้ครับลักกี้ cooldown ธงก็หมดแล้วเมอร์ลินชาร์จธงขึ้นมาคาดว่าน่าจะเป็นธง บีแล้วนี่เลยครับมีคอนเน่พยายามตัดตามสับอยู่หรือเปล่าแต่มือปืนยิงเลี้ยงอยู่ครับที่คิวฟีดซ้ายเก็บฟิล์มมาเจโฮป trade ซาโนะกลับไปโอ้โหมีมือปืนยิงเลี้ยงกันดีจริงๆแล้วดูฮะเขากันเพื่อนกันดีแล้วเรียบร้อยครับเมอร์ลินเก็บธงที่สี่ลักกี้ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็นยี่สิบต่อสิบห้า
โอ้โหเอาละครับตรงนี้ครับก็เรียกได้ว่าได้พื้นที่ธง บีแล้วครับสำหรับทางไลลัก เรียกได้ว่าเคลียร์ไปเกลี้ยงเลยแต่เขาก็ respawn กันไปแล้วนะครับต้องมารอดูครับว่าลักกี้เนี่ยจะเลือกกลับมากันกันไหมหรือจะปล่อยเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยชาร์จธงขึ้นมาแล้วครับชาลีครับถ้าได้ธงนี้มาปุ๊บก็คือไลลักเต็มที่คือยี่สิบแต่ลักกี้มีเวลาให้เล่นอยู่อีกประมาณยี่สิบวินาทีต้องไปกันอย่างเดียวแล้วล่ะครับสำหรับทางไลลักแล้วก็ไปเจอกันที่
เออต้องมาแหละ ไม่มา
สิบสอง สิบสอง นะครับผมแล้วตอนนี้ครับได้ขึ้นมาแล้วครับยี่สิบต่อยี่สิบนะฮะไลลักกับลักกี้ครับแล้วตอนนี้เหมือนกับว่าไลลักเองครับในพื้นที่ธงบีของตัวเองในที่ลักกี้แกก็แกไม่เข้ามากันเพราะว่าแกเก็บธงไว cooldown หมดไวมีเวลาให้เก็บธงอีกประมาณ
อืม
สิบห้า สิบหก วินาทีตรงนี้เนี่ยแกยึดพื้นที่ธงบีของทางไลลักเลยคราวนี้แหละครับเป็นช็อตที่ทางไลลักต้อง
ใช่
retake พื้นที่ธงแล้วแหละครับเพราะว่าเวลาห้าวินาทีตรงนี้จะหมดลงแล้วครับ
ผมบอกเลยว่าลักกี้มีโอกาสทุกคนตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ สิบสองต่อสิบสอง พอถ้าวิลลี่อันแฟร์เก็บธงสำเร็จเนี่ยบอกได้เลยว่าจบที่นี่แน่นอนไม่เจอที่ map คอนเทนเนอร์แล้วมีคนพยายามกันไว้อยู่แบบนี้เฮ้ยแต่บีบอส
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบีบอส โอ้ยสิบสองสิบสอง
มือการส่งปาดไปโอ้แล้วเรียบร้อยเลยกับวิลลี่เก็บธงไม่สำเร็จเสมอคะแนนธงยี่สิบต่อยี่สิบแบบนี้เวลาหมดแบบนี้เจอกัน สิบสอง สิบสอง deathmatch ที่ map คอนเทนเนอร์ครับ กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเลยครับไลลักนะโทนสีเสื้อเดี๋ยวงงอยู่ในสี hood สีดำลักกี้อยู่ในสี hood สีแดงและตรงนี้ครับจะเป็นการตัดสินเลยครับว่าจะสามารถยื้อชีวิตได้หรือเปล่ากับไลลัก
ใช่ครับผมอ่ะมือปืนครับต้องแม่นต้องคมยิงใครได้แล้วกลายเป็นว่าเปิดไฟก่อนเลยเฮ้ยรวดเร็วทันใจเหลือเกินหรือเปล่าแล้วเหมือนกับว่าจะวิ่งโฉดออกมามือปืนยิงลงลงไปเอาไงตรงนี้สไลด์ตัวหนีก็มาก่อนแล้วเหมือนกับว่าจะเปิดกันไปคนละหมัดสองหมัดแล้ววิ่งถอยกลับมาแหละครับยังไม่รีบไม่ร้อนอะไรเลยฮะคิดว่าจะมีเรื่องกันแล้วอ่ะ
เฮ้ย เอาเลยเหรอ ไม่เอา แม่มาเจอฝั่งเดียวกัน
เออนะครับผมโอ้โหวิ่งโฉบกันไปโฉบกันมาตรงนี้เรียกได้ว่าใครหลุดเนี่ยมีเรื่องแน่ๆเลยครับ โอ้โห
ตอนนี้ครับปืนสำคัญมากนะปืนสำคัญมากแล้วตอนนี้ยิงโอ้โหยิงตัดไปสามตัวเมื่อสักครู่นี้ไล่ลักแต่ลักกี้ก็ล้มไปคนหนึ่งเหมือนกันแล้วเปิดไฟใส่กันไปที่เรียบร้อยคิวแรกไม่ขึ้นครับพยายามตีกันอยู่ปุกปักแล้วดูเก็บสายไปก่อนเลยครับมือปืนอย่างบางรอนยิงตัดอยู่แบบนี้ชิปเปอร์หายไปฟิล์มอย่างไรดีมะนาวเก็บเอริกไปตรงนี้คิวยังไม่มานะสำหรับมือไม้ของลักกี้กับเตฟาแล้วเมื่อสักครู่นี้สองคิวขึ้นมาสามต่อสองไปแล้วไล่ลักนำอยู่
อุ้ยล้มเยอะ มาแล้ว อุ้ย อุ้ยแล้วยิงสเตฟา โอ้โหยิงปืนกดได้อย่างคมแหละครับตรงนี้ว่าบันป๊อกทีเดียวเลยครับดูครับเปิดนิกกี้ไปมือปืนยิงสะกดลงมาตรงนี้ทางสเตฟายังไม่ได้ลุกเลยแหละครับมือปืนอย่างบังรอนนี่ยิงคมๆแม่นๆเลยเหมือนกันแล้วได้โตไปเก็บเมอรินมาได้เหมือนกันนะครับเอายังไงดีเวลาเลนปั๊มยาออกมาโดนถีบเสิร์ฟขึ้นมายังไงสเตฟาลุกขึ้นมาแล้วมือปืนกลายเป็นว่าสเตฟาไปโดนบีโบแล้วครับตรงนี้ครับหัวร่วงไปก่อนเลยแล้วฟิลรอยไปเก็บยิงเอ็กเทกลับมาให้ตอนนี้หกต่อสามแล้วมีภาพอยู่เหมือนกันสำหรับทางไรลักตรงนี้แต่ในโตโดนหัวโดยสเตฟาอยู่เหมือนกันแล้วนางบังรอนไปโดนเก็บมามือปืนหายไปแล้วคอนเน่ก็หายไปด้วยเหมือนกันเอายังไงดีล่ะครับตรงนี้ครับกิสโฟเฟอร์ไปเอาทางวาเรนมาได้ตอนนี้เจ็ดต่อห้าแล้วห่างกันแค่สองแต้มเท่านั้นเองเลยครับ
โดนตัดหรือเปล่าสเตฟา อุ้ย นี่ไง เฮ้ย เอา
โอ้โห
ถูกต้องสเตฟาหาอยู่ลำลิงเก็บไนโตไปพยายามจะหวดมาตรงนี้แล้วหายไปเลยครับตรงนี้หายไปอีกหนึ่งคนไรแล้วเมื่อสักครู่เป็นไนโตชาลีครับเข้ามาดวงกับสเตฟาเข้ามาต่อยตัดแต่ไม่ดีเท่าไหร่อาวุธเฮ้ยแล้วดุกปิดสองแต่ปิดพื้นตัวอย่างฮารุไปสเตฟาเก็บคริสโตเฟอร์มาบลิงเก็บฟิลลอยไปดุกเทรดวิลลี่กลับมาแล้วเก้าต่อสิบไม่รู้ว่าจะสูสีไปไหนอย่างไรแล้วดุกเก็บไปอีกหนึ่งอย่างไร
อุ้ย เจ็ดหก โอ้ย เฮ้ยดุก อุ้ย โอ้ยไม้สองคน
ดี เอ็กซ์ โดนปืนตัดเอาไว้แบบนี้ดูพยายามเล็งๆมาสเตฟาหวดมาแต่ไกลแต่ยังไม่โดนโดนปืนตัดลงไปอีกหนึ่งทีไม่หายไปบลิลักกี้แล้วดุกดุกยังอยู่ครับดูเก็บบลิงไปดูเก็บสเตฟาสิบต่อสิบเอ็ดไหลหลักนำอยู่หนึ่งคะแนนเท่านั้นซาโนะตรงนี้ต้องหายถ้าหายนี่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยไห้ลลักเอาชนะลักกี้ใน
อุ้ยปืนกด อุ้ยดุก ดุก เหลือคนเดียว โอ
สิบสอง สิบสอง deathmatch ท่านผู้ชม